งานทอดผ้าป่า สาธารณกุศล ขอเรียนเชิญท่านผู้ใจบุญใจกุศล ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า สาธารณกุศล เพื่อช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ทั่วๆ ไป เนื่องด้วยศูนย์ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ วัดเจ้าเจ็ดใน ได้จัดทำโครงการปันน้ำใจ โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ต่างๆ และมอบเงินให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ยากของบุคคลเหล่านั้น ให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป กำหนดการทอดผ้าป่าในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ณ ศาลาการเปรียญวัดเจ้าเจ็ดใน ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเติมเต็มให้สังคม ในการอนุเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ